ครับตอนนี้ช่อฟ้าก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นสู่หน้าจั่วอุโบสถ
หมดนะ ดึงเส้นข้างหลังนะ อ้าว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 โอเค
ครับตอนนี้บุญกุศลที่ทุกคนได้ร่วมกันในการประกอบพิธียกช่อฟ้าครั้งนี้ คงจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล นะครับไปด้วยกันนะครับ
ให้รวดเร็วทันใจนะครับเราประมาท
สุขโขปุญญสาอุจโยสุขโขปุญญสาอุจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับ
นะครับเกิดมีการเป็นคลัสเตอร์นะครับ มันก็จะลำบากหนักใจฝ่ายปกครอง
ขอเจริญในธรรมแด่คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ
หนักใจหมอนะครับ ดังนั้นการป้องกันจึงเป็นสิ่งที่
วันนี้ นำบุญมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับร่วม
ทุกท่านนะครับ
ทอดกฐินสามัคคีและก็ยกช่อฟ้า
ที่จะต้องให้ความร่วมมือ นะครับให้ความร่วมมือ
อุโบสถวัดท่าเสริมวันนี้นะครับวันเสาร์ที่สิบสาม
ก็ต้องขอประทานอภัยที่ มาพูดแทรกในสิ่งที่ท่านพอ
พฤศจิกายนประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ทราบแล้วนะครับแต่ว่า
หกสิบสี่ในขณะนี้นะครับซึ่งฝนก็โปรยปลายลงมา
ด้วยความจริงใจแล้วที่มาพูดนี้ก็ด้วยความยินดี
แต่ก็ มีพุทธบริษัทนักบุญทั้งหลายก็ไม่ละความพยายามก็มาร่วมกัน
ใน บุญของญาติพี่น้องที่ได้
ทอดกฐินและยกช่อฟ้ากันอย่างมากมายทีเดียวนะครับ
บำเพ็ญมานะครับ
ผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้นะครับท่านประธานอุปถัมภ์คุณแม่สุมิตราหักพานนะครับและก็พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับประธานองค์กฐิน ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็มีคณะมโนรา ของอาจารย์ภควัฒน์ช่วยด้วง ได้ ขับบทโนราเพื่อเป็นการรำต้อนรับประธานองค์กฐินในขณะนี้นะครับที่เคารพทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทยเดิมนะครับบริหารงานคุณดำสุวรรณรัตน์ก็คือคนนี้นะครับผู้จัดการผมมาพอดีคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้านะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้านะครับร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมก็ขอฝากไปด้วยนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมครับคนนี้ผู้จัดการนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอทุกคลิปนะครับก็เดินทางร่วมมาทอดกฐินด้วยนะครับไหมครับ
สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศ ดีมากครับสดชื่นดีมากครับอ่ามี
ครับ
ชาวบุญมาร่วมกันเยอะแยะเลยครับ
ครับเห็นเอารถมาเปิดเพลงกฐินเพราะมากเลย
ครับมาช่วยแห่กฐินนะครับ วันนี้มีชาวบ้านเขาชวนมาช่วยแห่กฐินครับวันนี้ครับ
ครับสุดยอดมากๆครับขอรับส่วนบุญนะครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ในขณะนี้ขบวนกฐินนะครับ
ตอนนี้นักบุญที่แปลงร่างมาเป็นมโนรานะครับตอนนี้พร้อมที่จะมารำต้อนรับ
นะครับว่า ทำอย่างไร ทำอย่างไรที่จะทำให้การรักษาระยะห่าง
คณะพุ่มกฐินรำต้อนรับประธานองค์กฐินนะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานและก็คุณแม่สุมิตรา
ทางสังคม นะครับ ส่วนใหญ่แล้วคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้น ใน จังหวัดเรานะครับก็คือท่านนะครับก็
หักพานแล้วก็ทีมงานนะครับตอนนี้ชื่ออะไรลูก
ชื่ออาอันค่ะ
คงจะ
ตอนนี้มากี่คนนะลูก
ได้ รับวัคซีนนะครับตาม
เอ่อประมาณ อ่าสิบคนค่ะ
โอ้สิบกว่าชีวิตแล้วก็มีความตั้งใจมีการเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนลูก
ที่ทางมาตรการนะครับได้กระทำอย่างตามที่เป็นเหมาะสมแล้ว นะครับ ถึงแม้ว่าใน
เตรียมความพร้อมมากค่ะตื่นเต้น
เตรียมพร้อมตื่นเต้นนะครับเต็มที่นะลูกนะ
งานวัดต่างๆมีญาติพี่น้อง
เต็มที่ค่ะ
ก็คิดว่านี้สวัสดีลูก
ค่ะ
เพราะว่า
สวัสดีลูกลูกชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเอิญค่ะ
โอนเงินเข้าบัญชี
อ่าใช้เวลาฝึกซ้อมมานานไหมลูก
นะครับหลายๆท่านก็
ก็นานพอสมควรแต่
มาร่วม
นาน
ก็จำท่าได้ค่ะ
นะครับกันตรงนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติพี่
อ๋อถ้ารำยังได้อยู่นะ
ได้ทุกท่าเลยค่ะ
น้อง
ยังสมศักดิ์ศรีกับเป็นศิษย์ของแม่ศรีมาลาใช่ไหม
ทุกท่านทุกคนนะครับ ท่าน
ค่ะ
อ่าอย่าลืมอย่าให้เสียชื่อพ่อขุนสถานะ
ทางยกช่อฟ้านั้นจะมี บทหนึ่งที่
อ่าสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
นะครับเป็นบุญการขนส่งนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้เตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนลูก
ก็ขอให้
มากพอสมควร
ญาติ
มากครับอาจารย์สมยศครับเป็นไงบ้างครับวัน
สวัสดีครับ ครับ
ท่าเสริมของ
นี้
ก็ดีใจกับเด็กๆนะครับหลังจากที่หยุดมาเป็นระยะเวลายาวนาน
เรานะครับได้ ไปทำความศรัทธานะครับทำความ
อ๋อครับ
แล้วก็งานกฐินปีที่แล้วนี่ก็
ศรัทธาไม่มีกำหนดนะครับ
รำเกือบทุกวันครับแต่ว่าปีนี้ก็
ไม่มีกำหนด ว่าเป็นเท่าไหร่นะ
ครับ
แค่ครั้งเดียว
ครับทำตาม
เอ
สำหรับปีนี้
ที่ท่านที
อ
ที่ญาติพี่น้อง
สวยงามมากสวยงามมากสุดยอดโอเค
ได้มา ร่วมที่ท่านได้โดยไม่เห็นรายชื่อนะครับทักทายกันอาจจะพิจารณาจ่าย ท่านนะครับวัดต่างๆที่ร่วมในการเป็น
ยูทูบเบอร์คุณพอใจโชติวันและก็ท่านผอทวัฒวีชน
พระรัตนตรัย ขอโอกาสเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ก็มาร่วมสร้างบุญด้วยนะครับ
เราก็คือ
นะครับก็วัดท่าเสริมนี่
ผู้ที่จุดธูปเทียนเช่นเดียวกัน
ในอดีตนั้นเป็น เป็นวงเวียนแรกของอำเภอหัวไทรแล้วก็เป็นวัดธรรมยุทธ์วัดแรกของอำเภอหัวไทร
ใน พระรัตนตรัย โนลา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทรับ ผ้า ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อมรรค ญาติพี่น้องที่ถือผ้าอยู่นะครับ เข้าไปถวายบริวาร
นะครับได้เป็นประธานถวายกฐินแด่พระคุณเจ้า ซึ่งนี้โดย
มะยังพันเต
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้บรรยากาศก็คึกคักนะครับญาติโยมพุทธบริษัทก็กำลังหลั่งไหล
วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสาระเนนะสห
นะครับเข้ามาทำบุญที่วัดกันเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าฝนฟ้าจะตกโปรยปลายมาตั้งแต่เช้า
ปัญจ ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต
แต่ด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใส
วิสุงวิสุงรักขณถายะ
นะครับผู้คนก็ไม่ลดละในความตั้งใจที่จะมาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับ
ติสาระเนนะสห ปัญจ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ขออนุโมทนาสาธุบุญครับ
อะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัง อภินาทานาเวระมณี โอโนชยามะ สังโฆ อิมัง สัปปริติคเหตวาจา อิมินาทุสเสนะ กะทินัง อัฏฐรตุรับ นิถิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อมัด เอาญาติพี่น้องที่ถือผ้าอยู่นะครับ เข้าไปถวายบริวาร
กลางหักพานนะครับได้เป็นประธานถวายกฐินแด่พระคุณเจ้า ซึ่งนี้เรา
ที่ไม่ดังกว่าเสียง
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีคุณแม่สุมิตราหักพานนะครับประธานอุปถัมภ์
พระคุณเจ้า เจริญ มงคลชัยถานะครับ
ก็ได้ทำพิธีถวายผ้ากฐินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะทำพิธี
ไม่ได้ดังกว่า เสียงที่ คลอเคลียร์กันไปนะครับ
ยกช่อฟ้าอยู่จุดตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน
น้องๆที่จะไปย้ำกองกองระฆังนะครับ
ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลขออนุโมทนาสาธุบุญ
คุณวิเชียรคงถือไม้ทางด้านโน้นนะครับ
มายังทุกท่านด้วยนะครับ
ตามลำดับนะครับถ้าท่านประธานประทับที่แล้วเราสาธุการกับท่านทุกคนนะครับ ถ้ามีความพร้อมนะครับผมก็จะได้ฟังเสียง คอเป่าบรรเลง
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานได้มาร่วมบุญครั้งนี้ ลาภยศตำแหน่งใดๆนะครับเมื่อได้ยกช่อฟ้าอุโบสถนั้นก็ขอพระพุทธศาสนา ถือเป็นปุถุชนที่ประกอบสัมมาอาชีพก็จะได้มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งในลาภในยศ นะครับไม่ว่าจะว่าพระประสงค์สำคัญยกช่อฟ้าก็ประกอบไปด้วย
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ฤกษ์งามยามดีก็ได้ประกอบพิธียกช่อฟ้าแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับจากวัดท่าเสริมซึ่งได้ประกอบพิธียกช่อฟ้าและก็ทอดกฐินในครั้งนี้นะครับขอให้ทุกท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ครับตอนนี้ช่อฟ้า นะครับ ก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นสู่หน้าจั่วอุโบสถ ไปอย่างสวยสดงดงามไปอย่างช้าๆนะครับ ไปอย่างทุกคนที่ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมก็ได้อิ่มบุญตามไปด้วยนะครับ ครับตอนนี้บุญกุศลที่ทุกคนได้ร่วมกันในการประกอบพิธียกช่อฟ้าครั้งนี้ คงจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล นะครับไปด้วยกันนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญสุขโขปุญญสาอุจโยสุขโขปุญญสา สุขโขปุญญสาอุจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการประกอบพิธีที่เข้มขลังที่มีพุทธคุณและก็ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนเชื่อว่าเมื่อเราได้มีโอกาสได้ทำคุณงามความดีได้ยกช่อฟ้าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเราก็จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในโอกาสนี้ด้วย
ปะโก ปโม ทัติโตจะสุนังตังปะกัมมังปณิทิเต ปะทักขินาปะทักขินานิกัตต
ครับตอนนี้
พลัง
ช่อฟ้าก็
อรหันตา
ถูก
นันจะเต
อัญเชิญไปอยู่ที่หน้าจั่วที่อุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับ
เย น รา พันธาม
ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้
ิสัพพ
รับส่วนบุญส่วนกุศลและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมาอย่างทุกๆท่านด้วยนะครับ
โส เกียรตินะครับที่ได้ประธานและก็ ครับผม วิดีโอครับผม ยกขึ้นมาทีละชิ้นครับคุณแม่เลยตอนโช
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ พระคุณเจ้านะครับ โดยพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพระเทพวิทยาภรณ์ นะครับเจ้าวาดวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารพระรามหลวง นะครับก็ได้ประกอบพิธี นะครับ ของการยกช่อฟ้าในอุโบสถ หลังที่ได้ซ่อมแซมบูรณะ ปฏิสังขรณ์เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับในขณะนี้นะครับขอให้ทุกท่าน รับส่วนบุญส่วนกุศลและก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมายัง คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
พร้อมกันทั้งสองสามพิธีด้วยกันนะครับสาธุ มีอะไรอยากเสริมต่อก็เรียนเชิญนะครับ